รีวิวเครื่องเล่น CD แบบพกพานะครับ เป็นยี่ห้อ SONY Walkman นะครับ ตัวนี้โมเดล D E J ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ มีระบบกันสั่นนะฮะ สีสวยนะครับ ตัวนี้ออกสีฟ้านะฮะ มีระมีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้านนี้ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้นะ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ แล้วก็จอไม่มีดำนะครับ ใสปิ๊งนะครับ นะฮะ อันนี้ช่องเสียบหูฟังนะครับ เริ่มจากการเสียบหูฟังแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ถ่านด้านใน ตรงนี้รองรับ Audio Disc นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อนนะนะครับ ใส่ถ่านด้านในเครื่องนะ แล้วก็ใส่แผ่น แนะนำเวลาจะเล่นให้ดันหัวอ่านเข้ามาตรงนี้ มันจะได้อ่านเร็วขึ้น ปกติหัวอ่านมาตรฐานมันจะออกมาอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นสูตรผมก็คือ มันจะอ่านช้าถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้อ่านเร็วดันเข้าให้สุดนะครับ นะฮะ เริ่มต้นเปิดเครื่องมาต้องทำอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ กด play นะครับ หน้าจอ display ติดทุกอย่างไม่มีขอบดำทั้งสิ้นนะฮะ มีระบบกันสั่น G Protection นะครับ นี่ฮะ เล่นแล้วนะฮะ volume ก็เป็นดีระบบกดหมดนะฮะ นะฮะ แล้วก็มีระบบเพิ่มเบสตรงนี้นะฮะ ซาวเบสสองระดับ เบสระดับหนึ่งเนี่ยเบสระดับสอง เวลาใส่หูฟังเสียงจะแน่นมากนะ แล้วก็พวกนี้โหมดพวกตั้ง shift replace all ทุกอย่าง ตั้ง random นะครับ Play pause ใช้งานได้ปกตินะฮะ Next track นะครับ ติดปกติหมดนะฮะ เสียงดีมากนะครับ มีระบบกันสั่นนะครับ เครื่องนี้แจ้งตำหนิก็คือจะมีรอยร้าวตรงนี้นิดหนึ่ง ซึ่งไม่มีผลในการฟังทั้งสิ้นนะฮะ ฝาปิดได้ปกติแล้วก็ไม่มีร้าวเพิ่มนะ มีแค่เนี้ย เวลาเล่นนะ ถ้าแผ่นแผ่นที่เป็นสีอื่น สีดำเงี้ยมันจะมีสีบอก เพราะว่าฝามันแบบโปร่งแสงนะครับ เครื่องสีสวยมากนะครับ อ่า next track นะครับ มีระบบกันสั่นดีมากนะฮะตัวนี้นะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ เวลาปิดเครื่องก็กด stop กด stop ปุ๊บเครื่องก็จะปิดนะครับ ประมาณนี้นะฮะจบการรีวิวนะครับผม ขอบคุณครับ